ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาเที่ยวงาน วัดนะ งานไองานเกษตรฟาร์มเกษตรฟาร์มเดี๋ยวดูสักพักนะเดี๋ยวก็กลับ ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คน เพราะช่วงนี้มันงานมันเยอะงานที่เกาะยายฉิมก็มี เพราะที่เกาะยายฉิมนี่ก็จัดตั้ง หลายคืนนะ แต่งานนี้นี่ก็มันประมาณสิบสิบคืนนะมั้งสิบคืนนะ เดี๋ยวเดินดูก่อนหาของกิน หาของกินอย่างเดียวไม่รู้อย่างอื่นไม่รู้จะซื้ออะไร โอ้ย ฟันเอ้ยฟันพวกย่างพวกพวกของย่างอะคุ้งหมด ไม่ได้เอาผ้ากองจมูกมา ของกินเพียบเลย เลือกกินไม่ถูก กินเยอะ จะเดินไปให้สุดงานก่อน <laughs> ของกินเพียบเลย ของกินกับเสื้อผ้าเสื้อผ้าเยอะ พอดีด้วยฝนมันฝนตกด้วยฝนตกอันนี้เพิ่งเพิ่งจะหยุดตกไปเมื่อวันนี้อะวันนี้อะ เมื่อตอนเช้าก็ยังตกอยู่ อันนี้ช่วงช่วงตอนบ่ายนี้หยุดแล้ว ก็ ไม่มีอะไรเยอะมีแต่ของกินของใช้รองเท้าเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าเยอะเลย ว่าจะหาใช้สักลูกเลย ก็ร้านก็ไม่เยอะอะไรครับดำนาเนี่ยมันสองข้างทางนี่ร้านจะแน่นเลยร้านแน่นเลย อันนี้ก็ดูไม่ <laughs> ก็หลงเหลงหลงเหลงหลงเหลง เพราะปีนี้เพิ่งจะจัดปีแรกอะงานปีแรก เพราะธรรมดาแล้วเขาจะจัดงานไอ้เมืองทอง เมืองของดีบางสะพานน่ะ ทองเหนือเก้าของดีบางสะพานน่ะเขาจะจัดช่วงเดือน เดือนหก เดือนหกต่อต่อสงกรานต์น่ะ ช่วงนั้นก็ฝนตกอีก แต่ทีนี้เขานี่เขามาเปลี่ยนไม่รู้จะเปลี่ยนบ่นะคือว่าเพิ่งมาจัดปีแรกไอ้นี่งานในเกษตรฟาร์มอะไรเนี่ยเกษตรฟาร์มบางสะพานเนี่ย ปีแรก ของกินนะ แต่คนไม่ค่อยจะมี คนคนกินไม่ค่อยจะมี <laughs> มีแต่ของกิน เดี๋ยวเดินดูดูให้สุดงานก่อน <coughs> รองเท้า รองเท้าเพียบ มีอะไรอ๋อเดี๋ยวจะดูไอ้นี่ดิ ไม่มีอะไรแล้วท่านผู้ชมเดินกลับเลย ก็ไม่ไม่มีอะไรเยอะ เพราะว่าคนไม่เยอะ ก็มีแต่ของกินของกินของกินพวกนี้ เป็นฝ้าเป็นฝ้าสักหน่อยภาพจะเป็นฝ้า มีแต่รองเท้าแหละ ไม่มีอะไรกิน ของกินก็เดิมๆแบบเดิมๆ ยัง จะหาอะไรไปกินสักหน่อย ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะเดินกลับแล้วตอนนี้เดินออกแล้ว <laughs> เพราะว่า ไม่รู้จะซื้ออะไรมันไม่มีอะไรก็มาติดฟิล์มโทรศัพท์ดูดิติดฟิล์มกันกันกันรอย แล้วก็ติดฟิล์มไอ้ด้านหลัง พอดีมาก็เจอเจอพอดีก็ติดเลย เพราะว่าตามร้านไม่ไม่ค่อยมีมันหายากรุ่นของผมนี่หายากมากจอโค้หายาก ก็กะว่ามีอ่ะโดยมากเขาจะมาทุกทุกงานที่ที่วัดนี่ก็มาก็พอดีเจอพอดีถูกใจพอดีเลยติดนิดหน่อย มีแต่ของกินเล่น ขนมก็ไม่อยากกิน หาข้าวเหนียวข้าวเหนียวไก่ย่างดีกว่ามั้งแน่นอนอิ่มท้องแน่ แมลงแมลงทอดแต่แมลงทอดก็มันถ้าว่าทอดนานก็ไม่อร่อย ถ้าแบบ แบบได้มาสดๆแล้วทอดเลยอร่อยเลย เดี๋ยวหาข้าวเหนียวไก่ย่างดีกว่าอยู่ไงไม่รู้มีเปล่า เดินหา ข้าวเหนียวไก่ย่าง หัวด้วง มี มีของ อืม มีไหม โอ้หนังไก่ดีกว่ามั้ง นี่ไก่ย่าง เอ๊ะมีข้าวเหนียวด้วยไหม เอา เอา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 แบบหนังหนังไก่จอกหนึ่งแล้วก็ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวห่อเท่าไหร่ครับ สิบบาทไอ้นั่นเท่าไหร่ สี่สิบ เอาข้าวเหนียว สักสองห่อ สองห่อ ไอ้นี่สิบบาทใช่ไหม มันเอาเอาเอาให้ได้ร้อยเลย ให้ได้ร้อยเลย เอาดิน่ากินหน่อยร้อนร้อน หนังไก่หนังไก่ทอด โอเคครับ ครับ ได้ของกินแล้วกลับกลับกลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวฝนตกไม่ใช่อะไรหรอกทางโน้นก็ไม่มีอะไรมั้งไม่มีอะไรแล้ว ก็มีอะไรไม่รู้ดนตรีเปล่าไม่รู้ อ๋อเป็นเวทีดนตรีอ่ะ ไม่เข้าไปดูแล้วเดินเข้าไปก็เหนื่อย เพราะว่าเดี๋ยวกลัวฝนตกอีก โอเคครับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ครับเพราะว่าต้องรีบกลับบ้าน ก็ขอบคุณนะครับที่ว่าเข้ามาติดตามแล้วก็รับชมกันทางช่องอำนาจสโตรี่ ก็คลิปนี้คลิปเที่ยวงานก็ ขอลากันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ